Hi เพื่อนๆ Hi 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 สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักกับ วันที่ 13 วันพุธสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดี ปีใหม่ด้วยนะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาทุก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 ประการเลยนะคะ หวังเงินได้เงินหวังโชคได้โชค หวังลาภได้ลาภนะคะ กินลาภแซ่บๆนัวๆ รอเล่น หวังความรักก็ให้สมดังปรารถนา หมายปองผู้ใดก็ขอให้ผู้นั้นจงรักเพื่อนเสน่หาในตัวเพื่อนมากๆนะคะ เพื่อนๆค่ะโอเคไหม หวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และหวังสิ่งไหนเพื่อนๆก็ต้องกระทำสิ่งนั้นให้ ต้องเอาตัวเองให้ไปอยู่ในสิ่งนั้นด้วยนะ ไม่ใช่แบบ หวังสุขภาพดี แต่ก็ยังกินอาหารไม่มีประโยชน์กำลังกายไม่ออก นอนดึก มันจะสุขภาพดีไหมเพื่อน เป็นไปไม่ได้ หวังให้ได้ความรักดีๆ หวังให้เขามารักเรา หวังให้คนที่เราชอบที่เราปลื้ม มนุษย์เรามักจะชอบสิ่งที่ดีต่อใจถูกไหม ถ้าเขาดี เพื่อนๆก็ต้องทำตัวเองให้ดีเช่นเดียวกัน ต้องคิดดีพูดดีปฏิบัติดี สร้างกฎของแรงดึงดูดด้วยความสุขดีๆ ส่งต่อไปให้เขาเพื่อดึงดูดให้เขาเข้ามารักเราชอบเรา เห็นไหม เราหวังสิ่งไหนเราก็ต้องกระทำตัวแบบนั้น ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการด้วย อย่าทำตัวย้อนแย้ง อย่ามัวแต่ภาวนาอ้อนวอน แต่เราไม่ช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำเลย เราก็ต้องกระทำด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะโอเคไหมโอเคไหม นะ หวังเงินหวังรวยเพื่อนๆก็ต้องทำงานก็ต้องขยันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะมองว่าคุณเหมาะสม เมื่อไหร่ที่คุณดูเหมาะสมแล้วท่านจะเนรมิตทุกๆอย่างให้คุณ อย่างที่คุณปรารถนาแน่นอนค่ะนะ แค่ทำตัวเองให้เหมาะสมแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเค ถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มด สามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดได้ 5 บาท 10 บาทนะคะเพื่อนๆ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดข้าวปุ้นในการทำคลิปต่อๆไปต่อๆไปและต่อๆไปนะคะ แม่มดอยากได้ของขวัญวันเกิดเป็น 10,000 ซับเพื่อน เดือนหน้าวันที่ 5 วันเกิดของแม่มดนะคะ แม่มดเกิดเดือนพฤษภา ถ้าเพื่อนๆช่วยกันแชร์แม่มดก็อาจจะถึงก็ได้ค่ะ <laughs> โอเคเพื่อนๆ มากับ หัวข้อที่ว่า pick a card เขาคนนั้น รู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ในวันนี้ เวลานี้ โอเคแม่มดขอเปลี่ยน energy ไพ่สำหรับนี้ให้เพื่อนๆเลือกดีกว่า สาธุ สาธุ สาธุซับกล้อง กองที่หนึ่ง รูปนี้ค่ะ สีดาว กองที่สองรูปนี้ High Priestess ราชินีพระจันทร์ กองที่สามรูปนี้ค่ะ กลับหัวหมดเลยแม่มด Knight of Pentacles นะคะ9เหรียญ กองที่1ค่ะ สี่ดาบกองที่2 The Happiness นะคะกองที่3 9เหรียญ เพื่อนๆเลือก ภาพที่รู้สึกดึงดูดสายตาเลยนะ ชอบภาพไหนเลือกภาพนั้นนะคะเพื่อนๆ โอเคไหม เลือกได้ยัง แม่มดที่แม่มดนิ่งคือแม่มดจะแคปไปทำภาพหน้าปก เลือกได้ยังคะ กองที่1ค่ะ Energy ของคุณเนี่ยคนที่เลือกกองที่1นะ คนคนนั้นเขานิ่งใส่คุณหรือเปล่าเนี่ย หรือไม่คุณก็นิ่งใส่เขามีความนิ่งความเงียบใส่กันแล้วนะ ไม่ได้พูดคุยกันนาน สำหรับคนที่เลือกกองที่1ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ ภาวนาภาวนาให้เขาเห็นคุณค่าของคุณบ้าง ให้เขามองกลับมาบ้างให้เขา take action อะไรบ้างใช่ไหมคนกองที่1สิ่งที่คุณเลือก สาธุสาธุสาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดครับผู้เลือกเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1นะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มด รู้สึกยังไงกับ เพื่อนที่น่ารักของแม่มดคะ เด็กเหรียญคุณเป็นคนน่ารักนะในสายตาเขา8ดาบ ไนท์ไม้ คืออัศวินไม้ค่ะ4ดาบ สเต็งนะคะใต้สำรับเป็น The Magician ตัวตนที่คุณเลือกก็4ดาบ และความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็4ดาบ แต่หลักๆสิ่งที่เขาคิดกับคุณคือคุณเป็นคนน่ารักค่ะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อเพื่อนอ่ะคุณเป็นคนน่ารักคุณเป็นคนที่จิตใจดีคุณเป็นคนที่มีความสดใสในตัวเองและคุณน่าจะเป็นคนที่แบบ พร้อมที่จะเปิดรับ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตัวเองหรือพร้อมที่จะเป็น ถ้าใครเข้ามาถ้าดี ตัวคุณเนี่ยก็น่าที่จะแบบไม่ได้ปฏิเสธ คนดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะคุณเป็นคนน่ารักและคุณก็เป็นคนที่น่ารักมากๆในสายตาเขาและคุณก็น่าจะเป็นคนที่น่ารักมากๆในสายตาของใครหลายๆคนเช่นเดียวกันนะในสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาเครียดนะแปดดาบมันอาจจะเป็นสถานการณ์หรือเหตุการณ์หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยยัง ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณได้ เขาก็มองว่าคุณก็นิ่งคุณก็มองว่าเขาก็นิ่งต่างคนต่างนิ่งมันเป็นสถานการณ์ของความนิ่ง นิ่ง ไม่รู้ว่านิ่งเพื่อดูเชิงกัน หรือว่านิ่งเพราะว่า เล่นเกมอะไรอยู่หรือเปล่า หรือเพราะนิ่งเพราะไม่สนใจจริงๆ ถ้าคุณไม่สนใจคุณไม่เข้ามาดูคลิปของแม่มดหรอก คุณจะไม่เข้ามาดูคลิปของแม่มดเพราะความสนใจไงคะ เพราะความมีความรู้สึกกับเขาว่าทำไมเขานิ่งกับคุณจังเลย แต่ตัวตนของคุณเองก็นิ่งใส่เขาเช่นเดียวกัน เขาเครียดนะ เขาคิดมากมากๆด้วย คนคนนี้อาจจะคิดมากเรื่องคุณ แล้วก็คิดวนไปวนมาหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ เขามองว่าคุณน่าจะตัดเขาแล้ว คุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาแล้ว ที่คุณนิ่งเนี่ย คุณน่าจะมีไปมี passion กับคนอื่น หรือคุณไปเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับคนอื่นไหม ในเวลานี้คุณอาจจะไปพูดคุยกับใคร คุณอาจจะไปทำตัวน่ารักใส่ใครในเวลานี้นะคะ คุณก็เลยนิ่งใส่เขาในความรู้สึกของเขานะ แต่เขาเนี่ย ลึกๆเขาอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนน่ารัก ถ้าตอนนี้ถ้าคุณกลับมา เขาอยากจะบอกว่า ยอม แล้ว ยอมเป็นจิ้งจอกน้อย เชื่องๆให้คุณได้ลูบหัวเบาๆ เขาไม่อยากดื้อกับคุณแล้ว เขาไม่อยากดื้อกับคุณ เพราะว่าคุณเก่ง คุณเก่ง คุณฉลาดมากๆ คุณฉลาดที่จะนิ่ง ในความนิ่งของคุณนั่นแหละ มันทำให้เขาสนใจคุณมากๆในเวลานี้ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณเก่งแล้วก็คุณก็เป็นคนที่ฉลาด แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือน The Magician น่ะเพื่อน เป็นคนมีเวทมนต์น่ะ เหมือนแม่มด เหมือนแม่มดนี่แหละ คุณอาจจะเป็นแม่มดพ่อมด นะคะ คุณสามารถแบบทำให้เขารู้สึกแบบ ตัดคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ การที่มันขึ้นแปดดาบคือเขาตัดความรู้สึกจากคุณไม่ได้แล้วล่ะ คุณน่าจะไปวนเวียนอยู่ในห่วงเขา เพราะเขาคิดเรื่องคุณแล้วเขาก็เครียด แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เขาต้องนิ่งก่อนนะ ดาบมันไม่ได้แทงเขา แต่ดาบมันล้อมรอบเขาอยู่ ปัญหาเขาอาจจะเยอะ ปัญหาหนึ่งการงาน สถานการณ์ ผู้คนหรือระยะทางหรืออะไรก็ได้ ที่ทำให้คุณสองคนอาจจะต้องห่างไกลกัน เลยต้องนิ่งเฉยใส่กัน แต่ถามความรู้สึกของเขา เขาที่มีความรู้สึกต่อคุณคือ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนเก่งมากๆ แล้วก็ฉลาดมากๆ ที่ทำให้เขารู้สึกกับคุณได้มากขนาดนี้ รู้สึกกับคุณได้มากๆ รู้สึกว่าคุณ รู้สึกแบบ ไม่เคยยอมใครอย่างนี้มาก่อน ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะ เขาอาจจะยอมแค่ความรู้สึกนะ แต่เขาอาจจะไม่ได้ take action หรือไม่ได้ทำอะไร เพราะเขานิ่งไง ไม่งั้นเพื่อนๆคงไม่มาถามหรอกถูกไหมโอเคไหมเพื่อนๆคนกองที่หนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไปต่อที่คนกองที่สองค่ะ ราชินีพระจันทร์นะ คนกองที่สอง แสดงว่าตัวตนของคุณตอนนี้ หนึ่ง คุณไปอยู่ในสถานการณ์ ความสัมพันธ์ที่เป็นความลับหรือเปล่าคะ นะ คุณตกอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ แบบ ความลับก็ได้ หรือ และตัวตนของคุณเนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์น่าค้นหา ราชินีพระจันทร์มีความกลางวันมีความกลางคืนน้ำขึ้นน้ำลง เป็นคนที่มีเสน่ห์ และคุณน่าจะทำ อาชีพหรือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆนะคะ โอเค สาธุ สาธุ สาธุขอบคุณบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2นะคะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เจ้าขา เขาคนนั้นกำลังคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดในเวลานี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดคะ ความรู้สึกของเขา ห้าถ้วยเสีย ความรู้สึกคือ5ถ้วย2ดาบ5เหรียญ5 5 9เหรียญ คิงเหรียญเหรียญเยอะมาก4ไม้ คุณกับเขา1ถ้าคุณไม่เคยเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบว่าเป็นคนลับเป็นคนในความลับของเขานะ คุณอาจจะเคยอยู่ในแบบสถานการณ์ที่แบบว่าเขาไม่ชัดเจนไหมเขาไม่เลือกสักทีหรือตัวเขาอะมีใครบางคนอยู่ หรือว่าตัวคุณมีใครบางคนอยู่มันเลยทำให้ทุกอย่างมันคลุมเครือมันคลุมเครือไปหมดเลยมันเลยทำให้คุณต้องเดินออกมาหรือคุณตัดความสัมพันธ์จากเขาหรือว่าเขาตัดความสัมพันธ์จากคุณ เพราะว่าเหมือนตอนนั้นเขาไม่รู้หัวใจตัวเองไหม มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบว่าต้องเดินออกมา จากเขา นะคะต้องตัดจบกันไปเขาเสียใจค่ะความรู้สึกตอนนี้คือ5ถ้วย5ถ้วยคือความเสียใจ มีเลข5กับเลข5 5ถ้วยคือความเสียใจเสียใจแล้วก็เสียดาย คิดถึงคิดถึงด้วยเหงา นะ ใน5ถ้วย แต่5ถ้วยเนี้ยเห็นไหมมันล้มไป2อ่ะแต่มันตั้งอยู่3บางสำรับคือ5ถ้วยมันจะล้มไป3แล้วก็ตั้งอยู่2แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้สนใจไอ้ที่ตั้งเลยเขาเสียใจสิ่งที่มันพังลงไป เขาเสียใจที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเจ็บปวดมันเสียใจมันมีการทำร้ายซึ่งกันและกันนะ เกิด2ดาบ2ดาบเขาอาจ จะลังเลอ่ะ2ดาบคือมันการแบบเขาลังเลเขาไม่เลือกสักทีคุณอาจจะไปตกอยู่ในสถานการณ์คนในความลับของเขาเขาไม่เลือกระหว่างคุณกับอีกคนนึงหรือไม่เลือกระหว่างคุณกับงานที่เขาทำหรือไม่เลือกระหว่างคุณกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์หรืออะไรก็ตามที่เขาไม่เลือกมันเลยเกิด2ดาบเกิดขึ้นเขาอาจจะเป็นคนที่ลังเลมาก่อนหรือตัวคุณนั่นแหละที่ลังเลระหว่างเขาหรือกับอีกคนนึงสลับ energy กันได้นะคะสลับฝั่ง energy กันได้นะเพราะการอ่านไพ่มันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ มันอาจจะเป็นพลังงานของตัวคุณที่เขารู้สึกหรือพลังงานของเขาที่คุณรู้สึกนะเพื่อน ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันเหน็ดเหนื่อยเนาะมันเข็นกันมานานเหมือนกันมันมีความรู้สึกที่มีความรู้สึกให้กันมาที่มันอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย5 เดือน บางคนอาจจะเนิ่นนานเป็น2 ปี นะที่อยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย2 ปี5 เดือน นะคะมันเหนื่อยเป็นเหตุการณ์ที่เหนื่อยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบต้องเข็นน่ะ5 เหรียญ คือใน step ของไพ่ เลข5คือเลขที่แย่ที่สุด ในสำหรับไพ่นะคะของไพ่ทาโร่ไพ่24เลข5คือไพ่ที่แย่ที่สุด นั่นเองนี่คือไพ่ที่แบบความรู้สึกขึ้นมา เลข5ถ้วยมันเป็นไพ่ของความรู้สึก เขารู้สึกแย่มากๆอาจจะเกี่ยวกับการเงิน ของเขาด้วยแล้วก็ความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะสิ่งอ่ะแล้วความรู้สึกอะไรอีกเขารู้สึกว่าตอนนี้ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองคุณดูไม่ได้สนใจไม่ได้ no คุณ no สน no care เขามากๆคุณดูสวยดูหล่อดูแบบเลอค่ามากๆในสายตาเขาในเวลาเนี้ย คุณดูเป็นคนที่แบบว่ามีความ proud ในตัวเองคือแบบเลือกอยู่ยืนอยู่ในจุดที่ว่าเลือกได้แล้ว ฉันมีดีของฉันเขามองเห็นว่าคุณน่ะ อยู่ในจุดที่แบบว่า เลือกได้สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ไม่ต้องเป็นเขาก็ได้ใครก็ได้ที่เข้ามาถ้าชัดเจนหรือจริงใจคุณก็พร้อมที่จะเปิดรับในเวลาเนี้ยสิ่งที่เขาคิด เขาเสียดายคุณมากๆเขาเสียดายคุณมากๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าเนี่ย เขายังรักคุณอยู่เลยเขายังอยากสี่ไม้กับคุณอยู่เลย เขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์เขายังรู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณเขาอยากมั่นคงกับคุณ แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณอยากมั่นคงกับเขาไหมนะคะเขาเสียดายแล้วก็เสียใจในความสัมพันธ์ที่มันจบมันพังลงมานะในเวลาเนี้ยสิ่งที่เขารู้สึกนะสี่ไม้ยังไงก็มาบอกห้าถ้วยมันเป็นความรู้สึกที่เสียใจ คนเราถ้าไม่รักกันไม่รู้สึกดีต่อกันไม่เสียใจหรอก นะคะ นะ energy ประมาณนี้ค่ะวันนี้ นะสำหรับคนกองที่2นะคะ โอเคไปต่อที่คนกองที่3นะคะ9เหรียญ9เหรียญนะตัวตนของคุณเนี่ยเวลานี้ อลังการงานสร้างมากคุณอาจจะเป็นคนโสดที่อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองและรู้คุณค่าในตัวเองรักตัวเองมากๆคุณอาจจะเป็นคนที่รักน้ำรักปลารักซากุระรักธรรมชาตินะคะแล้วคุณก็มีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการหาเงินมากๆในเวลานี้คุณอาจจะไม่ได้สนใจความรักเอาแล้วคุณมาดูไพ่ทำไมไม่สนใจความรัก ก็คุณโสดไงแล้วคุณก็อยากรู้ว่าคนที่คุณนึกถึงคิดถึงเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะคุณก็ดูมีความสุขนะเขาพูดมองว่าคนที่เลือกกองที่3คุณเป็นคนที่มีความสุขและก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆสาธุสาธุสาธุขอผู้มีบุญสัมพันธ์กันเป็นวันขอผู้เริ่มเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่3นะคะที่บุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีบุญบารมีของเพื่อน และบุญบารมีของเขาคนนั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่น่ารักเขาไม่ว่าจะไพ่แตกทำไมล่ะ โอ้ยเนาะ ความรู้สึกของเขารุนแรงมาก คนคนนี้ มีพลังงานที่รุนแรงมากๆ โอเค รู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดกองที่3คะ สามไม้รอคอยอยากเจออุ้ยเก้าถ้วย อ๋อราชินีเหรียญ เดทขึ้น5เหรียญขึ้น และสำหรับ10เหรียญ ความรู้สึกของเขาดีมาก energy แรกคือ รอ เธอ วันนี้พรุ่งนี้วันนี้วันที่เท่าไหร วันที่13เป็นวันสงกรานต์ <laughs> ปีใหม่แล้ว สวัสดีปีใหม่นะคะ เขารอเพื่อนๆค่ะ 3ไม้คือการรอคอย รอคอยการเก็บเกี่ยวผลผลิต รอคอยสิ่งที่เขารอคอย รอคอยมาเนิ่นนาน คุณอาจจะทำงานด้วยกันไหม 1 คุณอาจจะเจอกันในสถานที่ทำงาน หรือว่าคุณอาจจะทำงานร่วมกันกับเขาคนนี้นะคะ อาจจะมีการเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับการทำงาน เกี่ยวกับสายงานหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะรอคอยการทำงานให้มันเสร็จ การทำอะไรให้มันเสร็จ เขาอยากจะแบบทำอะไรให้มันเสร็จเร็วๆในเวลาเนี้ย เพื่อจะได้มาพบมาเจอคุณ เพราะตัวตนของคุณมัน ตัวตนของคุณเนี่ย 9เหรียญคือคนโสดที่อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ตัวตนของคุณก็ยังเก็บจิตเก็บใจไว้ให้ใครบางคนนะ แต่สิ่งที่เขามองดูสิ เขามองว่าคุณอะเป็น9ถ้วย 9ถ้วยในความรู้สึกของคน9ถ้วยที่เขามองก็คือ คุณเป็นคนเจ้าชู้ เจ้าสำราญ เป็นคนที่ทรงเสน่ห์มากๆในเวลานี้ คุณอาจจะดูเจ้าชู้ในสายตาเขาอ่ะ เขารู้สึกรอคอยเพื่อจะแบบมาพิชิตใจคุณ นะ รอคอยเพื่อจะได้พิชิตใจคุณ เขาคิดว่าคุณยังจะเก็บความรู้สึกดีๆไว้ให้เขาอยู่ไหมอ่ะ ตัวตนของคุณตอนนี้คือแบบทำไมมันดูดีขนาดนั้น มันสวย มันอยู่ได้ด้วยตัวเอง ดูมีความสุข ดูลันลา ดูแบบ ดูดี ดู perfect ดูแบบหน้าที่การงานก็ดี การเงินของเธอก็ดี อะไรเธอมันก็ดูดีไปหมด แล้วเธอจะรอเราไหม เธอสวย เธอแต่งตัวก็ดูดีอ่ะ ผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะ เธอมันหล่อ เธอมันแต่งตัวดูดี เธอมันดีไปหมดเลยอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าเธอยังเก็บความรู้สึกดีๆไว้ให้เขาอยู่ไหมในเวลานี้นะคะ เขารู้สึกนะ แต่เขาเก็บความรู้สึกดีๆไว้ให้คุณมากๆในเวลานี้ เพราะอันนี้ที่ของเขาคือรอที่จะพบเจอคุณนั่นแปลว่าเขาเก็บความรู้สึกทั้งหมดที่เขามี เพื่อมายื่นให้คุณมามอบให้คุณ ใน คุณกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆที่เคยทำร้ายกัน แล้วก็ตัดจบกันมา แล้วก็จะหวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เขาอยากจะกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ไม่ว่ามันจะเหนื่อย ไม่ว่ามันจะหนัก ไม่ว่ามันจะแบบจะต้องเจอกับอะไรก็ตาม เขาพร้อมที่จะสู้ คนคนนี้สู้ค่ะ สู้ยิบตานะ เขาพูดบอกเลยว่าเขาสู้ นะคะ เขาสู้ 5เหรียญมันคือความเหน็ดเหนื่อย ความยาก ความลำบาก มาคู่กับเดทคือแบบการ transform เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาจะ transform ตัวเอง เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้คุณเห็น ให้คุณรู้ว่าเขาคู่ควรกับคุณ เพราะตัวตนที่เขามองคุณคือคุณเลอค่ามาก คุณมีผลต่อจิตใจของเขามาก เพราะ ใบสรุปอยู่ตรงนี้ใต้สำรับคือ10เหรียญ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากให้คุณมาเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกของเขา ไม่ว่ามันจะยาก มันจะเหนื่อย คุณจะมีอีโก้ คุณจะสร้างกำแพง คุณจะทำอะไรก็ตามที่ไม่ให้เขาเข้ามาในชีวิตแล้ว เขาจะสู้ ยังไงเขาก็จะทลายกำแพงของคุณ ยังไงเขาก็จะเข้ามาพิชิตตัวคุณ ขอแค่เขาเคลียร์ตัวเองให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยวเขาเดินทางมาแน่นอน นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกว่าความรู้สึกของเขามันประมาณนี้ เขากำลัง transform ตัวเองกำลังเคลียร์ energy ตัวเอง เคลียร์ปัญหาทุกๆอย่าง เคลียร์ปัญหาทุกๆอย่างในชีวิตของเขาเพื่อจะมีพื้นที่ว่างให้คุณเข้ามาเป็น10เหรียญกับเขา นะคะ เขาอยากเป็น10เหรียญกับคุณค่ะ นะ เขามองว่า ถ้าชีวิตคุณและเขาเนี่ยได้อยู่ด้วยกันเนี่ย คงจะมีความสุข คงจะเป็นคู่บุญคู่บารมีเสริมบุญเสริมบารมีให้แก่กันและกันได้ แล้วก็คงจะแบบ การเงินก็คงดี การงานก็คงดี ชีวิตมันคงอบอุ่น 10เหรียญคือความอบอุ่น คือครอบครัว คือความสุขนะคะ โอเคไหมเพื่อนๆคนกองที่3เนี่ยค่ะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะ เพื่อนๆคนกองที่3ค่ะ โอเคไหมมันเขาพูดมาส่งพลังงานน่ารักน่ารักประมาณนี้แล้วกันค่ะเพื่อนๆ ถ้าฟังแล้วมันดีต่อใจรับไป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 นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารัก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 ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าฟังตรงไหนแล้วรู้สึกไม่สบายใจไม่ดีต่อใจ มันไม่ใช่เรื่องราวของฉัน คุณมีสิทธิ์เลือกว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะคะเพื่อนๆคะฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อความบันเทิง ไม่อินและไม่ซีเรียส สำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นล่ำลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ